สบายดี FC ทุกคนมาตามต่อ ลาวพัฒนาเนาะมื้อนี้เนาะ ลาวพัฒนามื้อนี้ให้ เด่นไป 4 กับ 7 ฟัน 4 ตัวเดียวเนาะ FC มื้อนี้ แล้วก็ 574 574 578 เนาะ เป็นรอง 578 เป็นตัวรอง 574 574 174 เนาะ 578 เป็นตัวรองเด้อ เอาแคปหน้าจอ แคปหน้าจอ เฮงๆ ปังๆ มื้อนี้นำกัน โชคดี โชคดี